ครับเดี๋ยว รอบนี้จะมาสาธิตเรื่องการปลูกในกระถางหรือในกระสอบที่ให้มันได้ผล ไม่ว่าเป็นพวกมะเขือพวกพริกพวกพืชตัวไหนก็แล้วแต่ แต่พอปลูกแล้วส่วนมากมันจะไปอยู่ที่มันจะเริ่มดีหน่อยหนึ่ง พอเริ่มจะติดลูกเนี่ยมันจะเริ่มไปแล้ว เพราะว่าหนึ่งปุ๋ยไม่พอ หรือดินตัวนั้นมันอาจจะไม่โปร่ง ก็เลยมาทำอย่างนี้ก็คนมันเวลาเขาปลูกครับเขาจะปลูก นี่ เอาต้นขนาดนี้มาลงปลูกเลย แล้วกว่าต้นนี้มันจะโต ดินนี่ก็เสื่อมคุณภาพแล้วปุ๋ยข้างล่างก็ไม่มีรากมันก็กว่าจะถึงไปข้างล่างเนี่ยดินก็แน่นแล้ว ตอนนี้เราทำให้ดินโปร่งพอโปร่งแล้ว ผมจะเปลี่ยน 3 รอบ จากถุงนี้ ไว้ประมาณสัก ดูว่า20หรือ25วันให้ต้นมันสูงประมาณสัก15 เซน15 เซนปุ๊บเด็ดยอด1 รอบ
อ๋อต้องเด็ดยอดนะ
ไม่ว่ามะเขือพริกอะไรเนี่ยก็เด็ดยอด1 รอบนี่ เด็ดยอดรอบที่1เด็ดยอดรอบที่1ปุ๊บก็มาเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางแล้วนี้ประมาณ8 นิ้ว8 นิ้วปุ๊บก็ดูว่ารากเนี่ยก็จะลงกระถางเนี่ยมันจะเริ่มมีขาวๆแล้วรากนี่รากขาวๆเนี่ย รากลงก้นกระถางนี่ปุ๊บเด็ดยอดอีกรอบนึง ตอนนี้พอเด็ดยอดดูถ้านับกิ่งเนี่ยก็1 2 3 4 5 6 7 8 8นี่ตอนนี้10 กว่ากิ่งอะ ทีนี้ ถ้าเราลงอยู่ในนี้รากดินไม่พอแล้วใช่ไหม เราก็เปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ทีนี้ ขอร้องเลยอย่าปลูกในกระถางต้นเท่านี้ ต้นเท่านี้ แล้วมาลงในกระถางนี้ มันไม่ไป ต้องเปลี่ยน1 2 3ทีนี้พอเปลี่ยนเนี่ยหัวใจมันอยู่ตรงนี้ครับ กับมะพร้าว จัด รอบๆนิดนึงจัดรอบๆ พอได้สักชั้นหนึ่ง นี่ ชั้นหนึ่งก็ใช้ดิน
ดินนี้ดินอะไรครับ
ที่ผสมกับ แกลบ หรือเนี่ยของผมก็ไอ
ดินควักมาหน่อยครับอาจารย์
ฮะ
ดินควักมาหน่อยดินมันมีอะไรบ้าง
ในนี้ก็ดินกับแกลบแล้วก็ฟางผุฟางผุก็คือที่ของอาจารย์ธงชนะที่ก็บอกว่าข้าวลีบอะ
อ่า
ที่บ้านผมเนี่ยก็ที่โรงนวดข้าวก็จะเก็บเป็นรวงแล้วก็มัดเป็นเรียง
อ่า
แล้วมันออกไปที่โรงสีมันจะมีข้าวลีบเขาก็ไปกองไว้สักประมาณ 2-3 เดือนมันก็เป็นมันผุมันเปื่อย ผมก็ไปเอามาใส่กระสอบมา ก็เหมือนที่อาจารย์ธงชนะบอก
ใครข้าวข้าวนี่
นี่ครับเขาเรียกอะไรนะไอ้ข้าวรีดใช่ไหม
ข้าวรีดหรือคายข้าว
นี่ นี่นะ
อ๋อ
นี่
นี่เรียกว่าไนโตรเจนสูง
เนี่ยที่มันเปื่อยแล้วดำๆอย่างนี้ ทีนี้พอหนึ่งชั้น หนึ่งชั้นแล้วก็ต้อง
อันนี้คือดิน แล้วก็
ดินที่ผสมกับตัวเนี้ย
ตัวนี้
ยังไม่มีปุ๋ย
ไม่มี
ถ้ามีขี้วัวบ้างดี
อ๋อ
มีขี้วัวบ้างดีแต่ถ้าขี้วัว เยอะๆมีปัญหาตรงที่ว่าเดี๋ยวมันไม่ค่อยติดลูกอะ ก็น่าจะเป็นขี้ไก่แล้วก็ตอนนี้ผมมาใช้ปุ๋ยเม็ด
ปุ๋ยเม็ดของอะไรของเกษตรกร
ขวัญกสิกร ไอ้ตัวนี้ไม่ใช้ผงนะถ้าใช้ผงก็ใส่ข้างบน
อ๋อใช้ข้างในนี่ก็ใส่เป็นเม็ด
ใส่เป็นเม็ด
เพราะว่าให้มันค่อยๆละลายหรือว่ายังไง
ใช่ไอ้ตัวนี้เม็ดนี่ละลายช้าครับ ชั้นแรกก็เนี่ย บางคนบอกว่าตายไหมไม่ตายครับเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์มันเยอะทีนี้ ก็เหมือนขนมชั้น
อ๋อใส่
ใส่ครับอีก
ประมาณ กี่นิ้วกี่เซน
ประมาณ2 นิ้ว
2 นิ้ว
ประมาณ2 นิ้วอย่างนี้ ก็โอ๊ย
แล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ด
ปุ๋ยเม็ด
โรย
รอบถัดไปเมื่อกี้ข้างล่างนี่โปรยจนเสมอเลย โปรยจนนี่แหละรอบหลังนี่ก็ ให้เน้นข้างๆเน้นข้างๆ นี่ครับก็อีกชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่ง ชั้นนี้เน้นแล้วทีนี้ เน้นข้างอย่างเดียว
ชั้นแรกก็เสมอเสมอ
นี่
ทั่ว
นี่ทีนี้ใส่นี่เลย พริก
พริกอันนี้ผ่านกันรอบที่
ผ่านกันนี่รอบที่2รอบที่3แล้วเพราะรอบแรกก็ชำในแผง
ในแผง
แล้วมาย้ายลงนี้
ครับ
ย้ายลงนี้แล้วก็รอบที่3นี่มาย้ายลงกระถาง8 นิ้วแต่อย่าให้ใหญ่กว่านี้ผมว่า8 นิ้วพอดีเนาะ
พอแล้วให้มันโตขนาดนี้
ดูว่าพอมันโตว่ามันขึ้นจากที่เด็ดยอดตรงนี้1 รอบอ่ะให้มาได้สัก4 นิ้วอ่ะดีแล้วก็ เด็ดยอดดูว่ารากมันลงกระถางนี้ไหมนี่รากมันออกแล้วนี่
มันออกยาวมานี่
พอรากออกกระถางก็เด็ดยอดเลยเด็ดยอดปุ๊บก็ นี่ครับราก ไปข้างหมดแล้ว นี่
แล้วไว้กำลังออกหากินไปทั่ว
ทีนี้พอเรามาลงนี่เรียบร้อยเลยครับ
วางเลยแหละ
วางเลย
ในชั้นที่3ก็วางนี่เลย
วางเลย นี่พอดีเป็นดินขุยไผ่ด้วย ดินไปเอามาจากกอไผ่ มันสูงอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ทรุดลงเหลือเตี้ย นี่ถ้าปลูกเยอะๆก็มีคนเพื่อนเนี่ยในทีมงานของพวกเราเนี่ยเขาปลูกกระถาง เขาปลูกกระถางอย่างเนี้ยเขาขายพริกเขา ต้นหนึ่ง700-800เนี่ยเดี๋ยวพอก่อนครูพอปุ๊บ ต้น700-800เลยนะพริกเขา
บวกกระถางอย่างนี้นะ
บวกกระถางนี้แต่นั่นแหละครับต้องให้ลูกดกเต็มต้นทีนี้ ชั้นที่4
ไม่คือ ดูรอบข้างเหมือนเดิม
นี่ถ้าส้มโอในเข่งทำอย่างนี้นี่สุดยอดนะ ส้มโอในเข่งทีนี้ นี่เดี๋ยวมันก็ซุด เนี่ยกระถางนี่เดี๋ยวมันก็ซุดลงไปลงข้างล่างเหมือนต้นนี้
อันนี้คือ
เนี่ยปลูกอย่างเนี้ยเหมือนกัน
สวนสำเร็จแล้ว
ปลูกสำเร็จแล้วเด็ดยอด
นี่ไม่เกี่ยวกับฟางนะ
ไม่อันนี้แค่ปิดไว้หน้าเวลามันแล้ง
คุมมันร้อนให้น้ำขึ้น
เนี่ยคุมหน่อยหน้านี้มันร้อน
อันนี้คือ ปลูกได้กี่
พริก อันนี้ไม่กี่วันทีวันนั้นไปบ้านบางหลีเดือนกว่าๆแต่นี่มันเป็นพริกช่อจีน ครูพจน์เอาเม็ดมารู้สึกจะเม็ดละ3 บาทเมล็ดละ3 บาทเนี่ยมันก็เป็นช่ออย่างนี้ เดี๋ยวพอลูกนี้หมดมันก็แตกยอดตรงนี้มาหรือแตกตรงนี้ขึ้นมาปั๊บมันก็เป็นใหม่